สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ Virada AngelBless Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะสำหรับราศีหรือลัคนาเมษค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ในวันวาเลนไทน์นี้นะอาจารย์มีคลิปเป็นของขวัญให้นะคะสำหรับพวกเรานะ Happy Valentine's Day นะคะเอาล่ะฟังให้จบนะตอนท้ายอวยพรเยอะมากนะคะ เอาล่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ อู้สวยไม่รู้ยังไงแล้วนะคะ energy ดีมาก a man อ่า and ไพ่และไพ่ lady นะคะ a man and a lady อันนี้ matching มากอะมาคู่กันแบบนี้ตกใจมากๆเลยแสดงว่าพลังงาน divine masculine กับ divine feminine energy คือมาพร้อมกัน เบอร์ไพ่ก็ติดกันเลยเห็นป่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะคะอู้และเธอคนนั้นถือดอกไม้ในมือและเขาคนนั้นก็เรียกได้ว่าจ้องมองไปที่เธอเธอก็มองไปที่เขาคือต่างคนต่างแบบเออมันเป็นพลังงานที่เข้าคู่กันนะเออเหมาะสมนะคะตรงนี้คือ beautiful beautiful energy พลังงานนี้สวยงามมากเดี๋ยวมาดูไพ่ชุดหลักหรือไพ่เชโรกันนะคะอยากทราบว่าดวงชะตาของพวกเราในเรื่องความรักดวงความรักเน้นๆเลยค่ะของราศีหรือลัคนาเมษนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นอย่างไรได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนาเมษด้วยค่ะได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนาเมษด้วยค่ะอยากทราบดวงชะตานะคะของชาวราศีหรือลัคนาเมษได้โปรดชี้แนะแนวทางให้กับราศีหรือลัคนาเมษด้วยค่ะ มาดูกันนะคะ โอเค เอาละ My God นะคะ ตรงนี้ก็มีทั้งเรื่องที่เรียกได้ว่า เป็นการพูดคุย การเจรจา นะคะ สามเหรียญเลยนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นการตกลงกัน หาข้อสรุปว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อ หรืออาจจะเป็นการที่ว่าเราคุยเรื่องอนาคต ว่าถ้าฉันกับเธอแต่งงานกัน เราจะย้ายไปอยู่บ้านหลังไหน หรือเราจะซื้อบ้านหรือสร้างบ้านอยู่ นะคะ จะยังไง อืม เป็นการวางแผน ต่างๆก็ได้ หรือเป็นการคุยกันเรื่องของลูก เรื่องของ การศึกษาเด็ก อย่างนี้ก็ได้ ในเดือนแห่งความรักเนี่ยก็ดูแล้วหลายๆคู่นะคะ ก็มีโอกาสที่จะ พากันไป ฉลองนะคะ แล้วก็ ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่อบอวลไปด้วยความรู้สึกดีๆ แต่ว่าก็จะมีบางคู่นะคะ ที่ก่อนหน้านี้จบกันไปเลิกราหรือไปจดทะเบียนหย่า มันเจ็บปวดนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ถ้าเรามองในด้านดีเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยก็ถือว่าดีมาก นะ มันสอนอะไรเราเยอะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ เราบางคนเรียนจบแล้วก็ไม่ได้อยากเรียนต่อ จะมาสอนอะไรนักหนานะคะ ตอนนี้ก็อยากมีความรักดีๆ อยากมีความรักที่ส่งเสริมมากกว่าเป็นบทเรียนให้กับเราเนาะ คนเนี่ยเข้ามาในชีวิตมีสองประเภทนะคะ หลักๆเลย เรื่องความรักเนี่ย คนที่เข้ามาประเภทแรกเนี่ยจะเป็นบทเรียน คนที่เข้ามาประเภทที่สองเนี่ย จะเป็น blessing นะคะ หรือเป็นพร อ่ะ ตรงนี้เราอยากได้อะไร นะคะ ลองดู นะว่าเป็นยังไง คือถ้าคนนี้เขาเข้ามาเป็นบทเรียนก็รีบๆเรียนและรีบๆปล่อยเขาไปได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีคนใหม่ที่เข้ามาดีกว่านี้ อะไรที่สูญเสียไปเนี่ย มักจะมีการเปลี่ยนแปลง มาแทนที่เสมอ นะคะ The Wheel of Fortune กงล้อชีวิตของเราหมุนแล้วค่ะ การเปลี่ยนแปลงจะต้องเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างเนี่ยที่จบไปมันแปลว่าเรากับเขาเนี่ยอาจจะ ไม่ได้มีวาสนาต่อกันขนาดนั้น จะบอกว่าเขาไม่มีวาสนากับเราแบบนี้ก็ได้ หรือจะพูดในทางตรงกันข้ามก็ได้ แต่จะรู้สึกว่ามันพอๆกันน่ะสองคนคือมันมีคนอื่นที่มีวาสนากับเรามากกว่านี้ไงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดเนี้ยพยายามปล่อยวางนะคะ ไม่งั้นเราจะเครียด ตรงนี้เราทุกข์ใช่ไหมหลายคนกำลังทุกข์กำลังเศร้าเป็นม่ายหรือภาวะสูญเสียคนรักจากความตายหรือว่าการที่ว่าจากไปอย่างกระทันหันทำให้เราช็อกมากนะคะ หลายคนก็เสียใจ แต่เป็นกำลังใจให้ถ้าเป็นกรณีแบบนี้ก็ทุกข์มากค่ะอาจารย์เข้าใจแต่ก็คือเราต้องอยู่นะคะ ยังไงก็ต้องเดินหน้า บางคนมีลูกด้วยกันก็ต้องเลี้ยงลูกดูแลลูก บางคนก็เพิ่งจะมั่นหรือแต่งงานกันมาหรือคบเป็นแฟนกันเนี่ยแหละ ก็เสียใจมากนะคะ อืม เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้มากๆเลย ตรงนี้เนี่ย บางคนเนี่ยไม่ได้จากตายหรอกจากเป็นนั่นแหละ เลิกกันนะคะ ถ้าเขามาทิ้งเรานี่ก็ขอบคุณมาก เพราะว่าเราจะได้ไปมีชีวิตที่ดีกว่า เจอคนที่ดีกว่าเขานะ คือคนที่รักเราเขาจะไม่ทิ้งเราค่ะ คนที่รักเราเขาจะเลือกเราค่ะนะคะ ตรงนี้มันมีอยู่ เห็นอยู่เนี่ย เขาเป็นคนที่รักเรา เขาเป็นคนที่รอคอยเราอยู่ อยากจะดูแล มีความรักที่พอๆกัน มีความรักที่พอดีกัน เขาอยากให้ เขาไม่ได้อยากเป็นฝ่ายรับอยู่อย่างเดียวนะคะ เขาอยากให้เราด้วย ก็คือเป็น giving and taking relationship คือมีทั้งการรับและการให้ give and take ไม่ใช่การเอาเปรียบ เราอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์กับคนที่เอาเปรียบ แต่คราวนี้ไม่ใช่นะคะ สิ่งต่างๆมันต่างออกไป และถึงจุดหนึ่งเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็น true love นะคะ หรือรักแท้ที่เราจะเข้ามาด้วย คือเรามีโอกาสได้ความรักที่ดี ได้คนที่เข้าใจนะคะ และอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุขมาก เวลาเราอยู่กับเขาเนี่ยเหมือนเด็กสองคนเล่นกันน่ะ คือต่างคนต่างรักกัน มีความรู้สึกดีต่อกันนะคะ มันเป็นอะไรที่มันไม่ toxic เหมือนที่เราเคยเจอ เราเคยอยู่กับคนที่พูดจาทำร้ายจิตใจ หรือไม่แคร์ความรู้สึกเรา บางคนปากเสีย ปากฮามาอีกนะคะ มันก็ไม่น่าอยู่ด้วยนะ ถ้าเราไม่พึงพอใจความสัมพันธ์ปัจจุบันเนี่ย เราต้องกลับมาทบทวนแล้วว่าอะไรดีกับเรา คนนี้ตรงตรงกับสิ่งที่เราต้องการไหม บางทีอาจจะต้อง release หรือปล่อยออกไปหรือเปล่า ถ้ามันไม่ใช่จริงๆ ไม่ใช่ก็อย่าฝืนนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันมีเรื่องของสมดุลหรือ balance ระหว่างคนสองคนนะคะ ถ้าเรารักเขาอยู่คนเดียว เขาไม่รักเรา เออ แบบนี้ก็ไม่ใช่ละ คนเราอยู่ด้วยกันมันต้องพอดีกัน นะคะอาจารย์เห็นหลายคู่เนี่ย ปิดตัวลงไปเพราะว่า คุยกันไม่เข้าใจ จูนกันไม่ได้ไม่สามารถที่จะหาตรงกลาง แต่ตรงนี้อยากให้ใช้ความระมัดระวัง ในการเลือกคบคนเพราะว่าดูแล้วเนี่ยคนที่รักเราจริงๆเขาจะมีความเต็มใจที่อยากจะอยู่กับเราเขาจะต้องพยายาม นะคะหลายคนก็เดินทาง นะมีการเดินทางไกลในเดือนนี้ไปเที่ยวกับคนรัก นะคะหลายคนก็อาจจะ เรียกได้ว่าพากันออกจากความรู้สึกที่ เพื่อให้หลุดออกมานะคะจากอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ คนที่เขาจะ แสดงให้เราเห็นนะว่าความรักดีๆมันเป็นยังไงมันมี นะคะคือตรงนี้เนี่ยการเปลี่ยนแปลงในแง่ของความรัก จะมาแล้วก็เรื่องของการรักษาเยียวยาบำบัดฟื้นฟูอารมณ์ความรู้สึกจิตใจหลายคนเพิ่งคลอดลูก หลายคนก็เพิ่งจะแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือเพิ่งจะทราบว่าตั้งครรภ์ยินดีด้วยค่ะ คือตรงนี้ก็มีอะไรที่จะต้องเด็ดขาดมากบางคนจับได้เรื่องมือที่สามนะคะเพิ่งจะจับได้หมาดๆเป็นข่าวช็อกข่าวกระทันหันมาก หรือมีอะไรที่มันทำให้เรายังซึมเศร้าเศร้าหมองอยู่หมองใจเพราะคนรักเป็นเหตุแบบนี้ก็ได้ คือมันเป็นภาวะที่ เหนื่อยเหนื่อยนะคะกับความรู้สึก ที่เราต้องเจอแล้วก็อะไรที่เราต้องเหมือนกับแบก มาตลอดตรงนี้เราไม่แฮปปี้เลยแล้วเราตั้งใจว่าเราจะเดินหน้าในชีวิตเราในด้านอื่นๆครบทุกเรื่องแต่ว่า มันมาติดแค่เรื่องนี้แหละที่ยังแคร็กไม่ได้ อาจารย์ว่าหลายคนเนี่ยเขาดูเหมือนยังสนใจเราหรือว่าเขาอยากจะเข้ามาแต่เขาไม่ทำตัวให้ชัดเจนกว่านี้ เขาไม่ชวนเราไปเที่ยวสักที หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เขายังดูอยู่คือไม่ชัดเจนมากๆเลยเขาเหมือนเลือกอยู่ยังเลือกไม่เสร็จแล้วมองว่าเราเป็นตัวเลือกหนึ่งหรอหรือยังไง นะคะอาจารย์ว่าถ้วยใบที่ถูกต้องเนี่ยเขาจะจริงจังมากซีเรียสนะคะชัดเจน ไม่ได้มาแบบแนวที่ว่ามาเล่นๆนะตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้เขาต้องการเราจริงๆนะคะ เราไม่อยากพูดเยอะเออเพราะเรารู้สึกว่า คนคนนี้ น่าจะ เป็นคนที่ เรารู้สึกว่าเขาถ้าอยากทำอะไรเขาขอเองเขาพูดเองไม่ต้องให้เราไปบอก แต่มันก็เหมือนกับว่าตอนนี้เราต้องการให้เขาแสดงออกหรือพูดอะไรกับเราตรงๆซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็พยายามช่วยเราในเรื่องนี้นะคะอาจารย์ว่าจะมีใครบางคนเนี่ยมาสารภาพรัก หรือมาบอกกับเราว่าเขารู้สึกยังไงกับเราบางทีเนี่ยในค่ำคืนที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งวาเลนไทน์ไนท์ตรงนี้นะคะอาจจะมีข่าวดีเข้ามาและทำให้เรารู้สึกดีเป็นการพบเจอกันระหว่างความรู้สึก ของคนสองคนแบบนี้ก็ได้ ยินดีด้วยกับคนที่รออยู่นะคะ อยากได้ความรัก ในแบบที่เรารู้สึกว่าเราคู่ควรนะ และคุณจะได้มันนะคะ ความรักครั้งนี้เนี่ยมันดีจริงๆ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าเราจะ คาดหวังกับมันแค่ไหน นะคะ บางทีถ้าเราปวดหัวเลยเหมือนกับ มันไม่เป็นอย่างที่เราหวังไม่ได้อย่างใจเราสักอย่างไม่ใช่แบบที่เราต้องการเลย อันนี้อาจจะต้องกลับมาทบทวนว่าคุณอยู่กับมันได้ไหม รับได้หรือเปล่า Can you live with it นะคะ คือตรงนี้เนี่ยสถานการณ์ในชีวิตมันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนและรักตัวเองให้มากๆ คนที่ยังเหนื่อยใจเพราะคนรักที่ทรยศ หักหลังเอาเรื่องเราไปพูดลับหลัง หรือเอาเราไปนินทาไปว่าให้เพื่อนหรือญาติฟังพ่อแม่ครอบครัว หรือนอกใจเราแบบเนี้ย อันนี้มันห่างไกลมากเลยกับคำว่า คนที่ เราไว้ใจนะคะ เออบางครั้งเนี่ยนอนเคียงหมอนกันก็จริง แต่ลับหลังเนี่ยในโทรศัพท์เนี่ยอื้อเลยนะคะ ไม่รู้คุยกับใครต่อใครบ้าง ก็ปวดหัวนะคะ สถานการณ์เนี้ย เราต้องเราต้องถามใจแล้วว่าเราจะอยู่แบบทุกข์หนักๆแบบนี้ไปอีกนานไหม นะคะ ติดตามทุกคนเลย นะคะ ที่เซ็กซี่อ่าหรือว่า ประมาณว่าติดตาม ผู้ชายแล้วก็คุยกับเขาใครทักมาก็คุยกับผู้ชายคนนั้นหมด หรือผู้หญิงคนนั้นหมดอะไรแบบเนี้ย เพศไหนก็ได้นะ คืออาจารย์รู้สึกว่ามันปวดหัว มันเหมือนกับว่า เอ้ย นี่เราอยู่กับใครวะเนี่ย นะคะ เหมือนคุยกันแล้ว เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยว่าจะยังไง แต่อาจารย์เชื่อว่ามันจะมีคนหนึ่งที่เป็นของเรา คือเป็นคนที่ เขาจริงใจจริงจัง และเขารู้ว่าเรามีคุณค่า เพราะฉะนั้นคนคนนี้เขาจะกลัวมาก กลัวที่จะเสียเราไป คือเขาจะไม่ทำตัวแบบแย่ๆให้เราอยากจะทิ้งอะค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เขากลัวว่าเราจะเลิกกับเขานะ กลัวว่าเราจะไม่ตอบรับรัก นะคะ ลองดูแล้วกันว่าคนไหน นะ แต่ทีนี้ถ้าคนที่เราอยู่ด้วยตอนนี้ทำให้เราเศร้าหมองเนี่ย อันนี้ก็ไม่น่าใช่ แนะนำว่าดูส่วนตัวดีกว่านะคะ เคสแบบนี้ ซึ่งตรงนี้อาจารย์เห็นในดวงความรักที่อ่านอยู่เนี่ย อาจารย์รู้สึกว่าสถานการณ์หลายคนเนี่ย awkward คือไม่รู้จะทำยังไง ทำตัวไม่ถูก ตอนนี้บางทีเนี่ยเราเหมือนกับต้องพยายามทำให้เขาแฮปปี้ ทำให้เขาพึงพอใจ เราไม่เป็นตัวของตัวเองเลย นะคะ เออ และรู้เรื่องก็ไม่กล้าพูดตรงๆว่ารู้แล้ว แอบรู้อยู่คนเดียว แอบเห็นใน message ในข้อความหรือเด้งไลน์เด้งโทรศัพท์เด้งมา ก็ไม่ชอบ แต่ก็ไม่กล้าบอก กลัวเขาหนีเราไป กลัวเขาเลิก อย่างนี้นะคะ slow and steady ตรงนี้มันขึ้นอยู่กับว่าความรักครั้งนี้มันพัฒนาได้ แต่ว่ามันอาจจะช้าหน่อย นะคะ คือทุกอย่างเนี่ย เป็นไปอย่างช้าๆ เป็นไปตามขั้นตอนและ process ของมัน เราอย่าไปเร่งรัดตรงนี้ นะ ก็ค่อยๆดูไปนะคะว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นยังไง แต่ถ้าถามถึงเนี่ยอาจารย์รู้สึกว่าเราเองอ่ะมีโอกาสสูงมากเลยที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรัก ที่มันจะพัฒนาไปได้อย่างช้าๆแต่มันมั่นคง ไม่ต้องรีบ มันจะไม่ฉับฉวยเหมือนที่เราเคยเจอรอบนี้มันจะเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าเราคัดกรองนะคะ เราเลือกมาดีแล้ว และคนคนนี้คือแฟร์กับเรา ยุติธรรมกับเรา พอดีกันกับเรา ศีลเสมอกัน ความรักพอๆกันมีให้กันนะคะ ก็เป็นพลังงานที่สวยงาม beautiful energy นะ เราอยู่ด้วยกันแล้วเรามีความสุข เราอยู่ด้วยกันแล้วเราเข้าใจหรือเรารู้สึกว่าเขาแคร์เราจริงๆ เออ โดยที่เราไม่ต้องพยายามอะไรมากเลย เราแค่เป็นตัวของตัวเองเขาก็รัก ถ้าเขาจะรัก ยังไงเขาก็รักนะคะ แต่ความหมายแบบนี้มันไม่ใช่ว่าเราจะทำตัวแย่ยังไงก็ได้แย่มากๆแค่ไหนเขาจะต้องอยู่กับเราโน่ไม่ใช่แบบนั้น นะ โอเค ประมาณนี้ค่ะในเดือนนี้อาจารย์มีเพียงเท่านี้นะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อมาได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ และตอนนี้ก็ยังเปิดรับจองคลิปดวงรายปีอยู่นะคะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ หรือคริสต์ศักราช สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็สามารถจองกันเข้ามาได้ค่ะ โอเค ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจแยกนะคะ ดวงรายปีเราก็จะพูดถึงภาพรวมของปี หกแปด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักสุขภาพครอบครัว การพัฒนาตนเองหรือใดๆที่ไพ่และดาวเนี่ยต้องการจะสื่อมาถึงนะคะ แล้วก็เราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะคะ โดยจะเป็นส่วนของอ่าไพ่ชุดหลักนะคะ หรือไพ่เทโรนะคะ ที่เราดูกันเป็นปกตินะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็จะเป็นส่วนที่อ่าเป็น โหราศาสตร์ดวงดาวนะคะ ก็จะพูดถึงในชาร์ตของแต่ละบุคคลนะคะ และมีส่วนของไพ่นางฟ้าหรือไพ่ Oracle นะคะ ที่จะเป็นคำแนะนำดีๆ ที่เราจะขอรับสารตรงนี้มานะ เพื่อให้เรามีแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ก็คิดว่าจำเป็นและก็สำคัญสำหรับคนที่ต้องการที่จะทราบก่อนว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรเพื่อให้เตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ หลีกเลี่ยงอะไรที่เป็นอันตรายหรือไม่ดี หรือช่วงเวลาที่ไม่เหมาะที่จะทำอะไรก็หลีกเลี่ยงได้นะคะ หรือว่า ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะลงมือทำตักตักตวงกอบโกยหรือเรียกว่านาทีทองนะคะ อาจารย์ก็จะให้จดใส่ปฏิทินไว้เลยดอกจันตัวโตๆว่าช่วงไหนเป็นจังหวะที่ดีที่สุดในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ก็อยู่ในแพ็กเกจดวงรายปีค่ะ เป็นแพ็กเกจที่ดีมากๆ แล้วก็แนะนำเลยสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการที่จะ เปลี่ยนชีวิตนะคะอยากรู้ล่วงหน้าเพื่อเป็นแนวทางเนาะเอาละใครที่อยากจะ ดูนะคะในเรื่องของสร้อยนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้นะคะทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะคะที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะและคนที่อยากจะปรึกษาอาจารย์นะคะเกี่ยวกับศาสตร์ตัวเลขไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์เลขทะเบียนรถนะคะ ชื่อมงคลไม่ว่าจะเป็นชื่อธุรกิจนะคะชื่อลูกหรือชื่อตัวเราเองนะคะก็สอบถามรายละเอียดได้เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีเรื่องของฤกษ์มงคลต่างๆด้วยอย่างฤกษ์คลอดบุตรนะคะอย่าทำร้ายลูกด้วยการไม่ดูฤกษ์คลอดนะคะแล้วก็ฤกษ์ในการออกรถขึ้นบ้านใหม่นะเปิดกิจการนะคะเอ่อฤกษ์ประกอบอ่าเขาเรียกว่าพิธีลงเสาเอกนะคะก็สามารถสอบถามรายละเอียดได้ค่ะทาง ไลน์ ไอ ดี เดียวกันนะคะส่วนใครที่รู้สึกว่าตอนนี้มีปัญหาทุกข์ใจนอนไม่หลับนะคะก็ กดที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้เป็นลิงก์คลิปนอนสมาธินะคะก็ยังอยู่นะฟังเป็นประจำทุกคืนก่อนนอนค่ะฝึกจิตในการใช้พลังเนรมิตนะคะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการหรือคนที่เราต้องการในระหว่างที่เรานอนหลับ นะคะ ก็ ถือว่า ดีใจถ้าเกิดได้ช่วยนะคะให้หลายคนเนี่ยหลับง่ายขึ้นนะคะก็อยากให้ฟังเป็นประจำทุกครั้งเลยก่อนนอนและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ให้อาจารย์ด้วยนะคะชื่อ Virada AngelBless ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้ค่ะเออในนั้นเนี่ยอาจารย์ก็จะโพสต์ข้อมูลข่าวสารนะคะเกี่ยวกับ ดวงหรือเกี่ยวกับการไปไหว้พระนะคะทำบุญที่ไหนแล้วก็มีบทสวดไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถดู จากในเพจนะคะแล้วก็ดูรูปและสวดตามได้นะต่อให้เราอยู่ต่างประเทศนะคะถ้าเราอยู่ต่างประเทศเราก็ยังสวดได้ นะคะ ก็ไม่สะดวกมาเนาะเข้าใจนะและถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยค่ะและกดกระดิ่งด้วยเพื่อให้แจ้งเตือนเวลามีคลิปออกมาใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะคะคลิปใหม่ๆที่ออกมาเอาละค่ะดีใจมากๆเลยที่ได้อ่านให้กับพวกเรานะคะอย่างไรก็ตามก็ ขออวยพรนะคะในเนื่องในโอกาสวันแห่งความรักนะคะวันวาเลนไทน์นี้ Happy Valentine's ทุกคนเลยแล้วก็ขอให้มีความสุขสมหวังในเรื่องความรักคู่ครองนะคะเออแล้วก็ขอให้อ่า ได้เจอคนดีๆนะคะและอยู่ด้วยกันตลอดไปหลุดพ้นจากอะไรที่ไม่ดีเจ้ากรรมนายเวรไปให้หมดนะคะและได้เจอกับคู่เนื้อคู่หรือคู่แท้นะของแต่ละคนนะคะอยู่ด้วยกันและมีความสุขบ้านร่มเย็นเป็นสุขชีวิตคู่มีความสุขมากๆค่ะเจอคนที่รักเราจริงๆ จริงใจดูแลเราตลอดไปดูแลกันและกันนะคะตลอดไปจะเป็นคู่อุปถัมภ์กันก็ได้เกื้อหนุนกันก็ดี นะคะ สาธุให้กับทุกคนเลยค่ะ รักทุกคนนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ